ครับผม R35 งัดร้านนะครับผมไป ดูกัน จดเลขนะผม <coughs> ลุ้นตอนจดเลขนะครับผมกลัวผิด 9 5 7 0 6 7 8 3 9 5 7 0 6 7 8 3 9 5 7 0 6 7 8 3 ป่ะ อันแรก 95 เอ้า 95 แล้วก็ 70โหหมุนยาวเลย 70 67 83หมุนทิ้งนะผมเรียบร้อยผ่าน ก็รอดูตำรวจนะผมว่า ตำรวจจะมาหรือเปล่านะผม เรียบร้อยนะเดี๋ยวมาดูนะผมว่าได้อะไร รอติดหน่วงนะผม10 วิ เดี๋ยวออกไปดูของกันนะ ดูของก่อนนะผม ได้ปูน3ลูกนะผม ไปดีกว่าไหนว่าทางออก <laughs> ไม่ออก ติดหน่วงนะผมแป๊บหนึ่ง โอ้โหโคตรนานนะผม ได้ของเยอะอยู่ได้ของเยอะอยู่ ครับผมหนีตำรวจแล้วนะผม2คันนะรอบนี้ ตำรวจตกไป1
ตกไปแล้วหนึ่ง
อีกคันนึงก็เบรกทำท่าชะลอชะลอ เผลอๆหลุดอะไม่มีตำรวจตามแล้วไม่ต้องชะลอแล้วไปก่อนเดี๋ยวของเยอะ
หลุดแล้ว
แต่เราหนีได้หนีก่อนด้วยของเราเยอะ <laughs> ตำรวจจะบัมนะเมื่อกี้ นะครับผมรอดู ถ้าหนีรอดเอ้ยหลุดแน่เลยว่ะไม่เห็นตามมาอยู่ ถ้าหนีได้หนีก่อนนะเสียวอ่ะ ครับผมดูนะว่าจะผมว่ามันหนีรอดนะตอนนี้เราได้ของมาเยอะไง เราก็ตื่นเต้น ครับผมตอนนี้ก็หายละ เรียบร้อยโอ้โหหลุดเอ้า ผมคิดว่าน่าจะหลุดได้แหละ ก็เรียบร้อยนะผมถ้าสุดหูสุดอย่างนี้ก็คือหลุดนะผม
นะครับ
ขอค่าซ่อมได้ไหมครับ
เมื่อกี้เกิด
ผมไม่มีอะพี่
เหตุนิดหน่อยนะผม
ชาย
มันผิดเลนนะดิ
อืม ร้อยร้อยหนึ่งได้ไหม150ก็ได้ไม่มีตังค์
มีหลักฐานด้วยนะ
ช่วงนี้จะจบอะพี่
เพื่อนคุณมีไหมอ่ะยืมเพื่อนคุณก่อนก็ได้
ผมมีหลักฐานนะครับผม
ไอ้นี่ก็นั่งโง่ๆมันไม่มีอะพี่ไปขายยาติด
ผมมา
สองตัวมา
ถูกด้วย แล้วผมทำไงครับผมมาผมดีๆอะแล้วผมแดงเลย
เฮ้ย มีกูมี ลงครับลง
ครับผม
นี่ครับ
ผมครับ
อะไรครับผมไม่ได้ยินเลย
Let's go.
ถ้าบอกว่าอะไรอ่ะ